สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มบางจากแห่งหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ เชียงใหม่ แล้วก็เช่นเคยครับผู้รู้นี้ของเรา
เรา
insert ครับ insert นี่กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราแวะซื้อกาแฟก่อน ตอนนี้เวลาประมาณ 8:18 คาดว่าจะไปถึงนู่นประมาณ ถ้าตาม GPS บอกคือบ่าย 2:10 นาทีแต่ว่าบวกลบคูณหารแวะ ขี้เยี่ยวปัสสาวะอุจจาระก็สัก2 ชั่วโมงน่าจะถึงประมาณ 4 โมงเย็น หวังว่าจะไม่เกิน เรามาดูว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างของจังหวัดเชียงใหม่
Hold my breath just so I can hold you closer. Hold my heart just so I can feel it break. I'm a lot, but I would never be a loner. And never love in all of my days. Bleeding my darkest, love is the hardest. But faster, faster, faster I go. Gold in my pocket, I made a promise. And harder, harder, harder I hold. Love all I can love until my love runs
ตอนนี้เรามาถึงป้ายยินดีต้อนรับสู่เชียงใหม่แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาประมาณบ่าย
ขับรถดีๆคิดไว้
3:02 นาทีนะครับ มันเร็วกว่าที่คิดไว้มากๆนะครับ เย้ ตอนนี้แต่ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่ ที่พักของเราเลยนะครับ
โรงแรม ตอนนี้ท็อปกำลังเช็คอินอยู่ ก็ เดี๋ยวเราเก็บของเสร็จแล้วก็เตรียมตัวเพื่อที่จะไป อ่างแก้วนะครับ ไปมช.กัน
Give all I can give until I hit the ground. Never left myself enough to let it down. I love until I'm down for the count. Ooh, I love until I'm never the count.
ตอนนี้นะครับ เรามาอยู่ที่มช.แล้วเราจะไปอ่างแก้วกันนะครับ มาดูกันเราจะไปทำอะไรกัน ไปถ่ายรูปครับ เนี่ยดูนางแบบข้างหลังครับ นี่นายนี่อันนี้นายแบบกับนางแบบ มือกล้องกำลังตามมาครับ ไป เราไปกัน
The water pull me deep under the current, but I won't let myself come on up for air. Give too much, even though you never earned it. Sometimes I wish that I didn't care. Bleeding my darkest, love is the hardest, but faster, faster, faster I go. Gold in my pocket, I made a promise, and harder, harder, harder I hold. Love all I can love until my love runs out. Give all I can give until I hit the ground. Never left myself enough to let it down. I love until I'm never the count. I love until I'm never the count. I love until I'm never the count.
ทุกคนครับตอนนี้เราถ่ายรูปที่อ่างแก้วชั้นล่างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะขึ้นไปอ่างแก้วชั้นบน
ใช่ไปอ่านเขาถ่ายข้างบนให้เห็นวิวเต็ม
ณตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว เรารีบไปกันเถอะ
ๆใช่
อ่ะ
ตอนนี้ก็มีหนึ่งคนที่กำลังถ่ายรูปอยู่ แล้วก็ต่อไปก็จะไปที่ไหนนะครับ
แม่ครับ
คลองแม่ข่ากัน โอเค
แต่เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดที่โรงแรมก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินไปกัน เพราะว่าโรงแรมกับคลองแม่ข่าห่างกัน550 เมตร
550แล้วเหรอ
ใช่550ครึ่งกิโล กับ
ตอนนี้ครับเราก็กำลังจะเดินไปที่คลองแม่ข่ากันนะครับ ระยะทางจากที่พัก 500 เมตร โดยใช้เวลาในการเดิน 6 นาที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เหรอ เย่ในที่สุดเราก็มาถึงคลองแม่ข่าแล้ว
เย้
เย่
ไป
ไป
เดินหาอะไรกินกันไป
ไปเดิน เออ
ก็ไม่นะแต่มัน ตอนเช้าว่าน่าจะขุ่นเลยอ่ะ
แต่กลางคืนเราได้อยู่เขามองไม่เห็น
เสียหาย
ฮัลโหลทุกคน
ใครอะ
ไม่รู้อ่ะเซฮายไว้ก่อนพูดไปเรื่อยแหละ ใส่เสื้อวินมอเตอร์ไซค์
นี่ก็คือสะพานเหลืองในตำนาน
ต้องได้ นะเนี่ย
นึกว่าสุดแล้วแต่ว่ามันยาวมากเลยอ่ะ
เออ
ตังให้น้อง
ไม่มีเหรียญเลยอ่ะมีป่ะ
ให้น้อง
ถ้าได้ก็ขอบคุณครับจากใจ FC ขอสามตาหน่อยครับพี่ครับสามตาหน่อยครับ
ไม่มีให้น้องอ่ะ
กำลังให้น้องอยู่
สั่งมันมันได้ไหมครับถ้าได้ก็ขอบคุณครับจากใจ FC
Say something
กินไหม
เฮ้ยใจเย็น
มันสั่น
เป็นลาบอีสานหรือลาบเหนือ
ลาบอีสานก็มีลูกลาบเหนือก็มีครับ แต่ลาบเหนือจะลำเนื้อกินเนื้อก็
ยังไม่เคยกินลาบ
เออลาบเหนือ
มาเหนือต้องกิน
แนะนำมาหน่อยครับ
ลาบเหนือ
แต่ไม่เอาดิบนะครับ
โอ้อันดับพลาดละ
กินดิบไม่เป็นอะไรเป็นลาบเหนือสุกไหม
ลาบหมู อันนี้ควายได้แต่เลยนะ อันนี้ไม่ใช่ว่าอันนี้นะ อันนี้เปิ้นเพราะว่าป้าเปิ้นจะมีร้านที่เปิ้นอันนี้ควายเลย
ลาบควายสุก
ลาบควายสุกกินผมก็
ผมครับ
นิดนึงครับ
นิดนึงนิดนึงไม่ต้องมาก
ได้
ไหม
เอาแต่อีกกันปะลูกเดี๋ยวอันนี้ก่อนเนาะ
เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวสั่งเพิ่มครับ
นี่คือ ลาบควาย ลาบควายแบบเหนือ อันนี้คือ แกงอ่อมควายไหมแกงอ่อมควายแกงอ่อมควายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผักไม่ใช่ควาย อันนี้เป็นผักสด อันนี้ควาย แค่สามตัวเนี่ย
นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ลาบควายนะครับ
ครั้งแรกในชีวิตปะ
โอ้ my god
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่กินตัวเองนะครับ
อันนี้ได้อยู่
มันมี
วิธีกิน
กินอะไร
วิธีกินให้ถูกต้องนะครับ ข้าวเหนียวมาปั้นมาปั้น แล้วก็ช้อนขึ้นมาตักขึ้นมาแล้วก็ ใส่นี่แล้วก็แบ่งเบ๊ะอย่างเงี้ยนะ ให้ไม่ต้องเป็นก้อนนะครับดู
ขอซูมหน่อย
ดูมาครับ
เป็นไงบ้าง
มันคล้ายเนื้อวัว แต่มันจะนมเหนียวกว่า
กินตัวเองเป็นครั้งแรก
ใช่ใช่ก็ใช้ได้ จับอยากให้ทุกคนมาลอง
กลิ่นมันไม่เหมือนเนื้อ
ใช่ใช่ เอาอันนี้ก็ควาย
เหมือนวัวแหละ อืม อันเนี้ย เปื่อยมาก
ไม่ที่ว่า ไม่ประเด็นคือเราไม่เคยกินเนื้อควายของที่เป็นอีสาน เราเลยไม่รู้ว่า texture มันต่างมันเป็นยังไงเพราะอันนี้เนี่ยเป็นรสชาติของทางเหนือเป็นแบบนี้เออ
เอาไหม
เอา ข้าวผัดไหมนี่ครับแบบอะไร
แล้วก็ธรรมดา
ใส่รวมกันเลยไหมคะ
รวมเลยครับ
ค่ะเป็น30 บาทค่ะราดซอสเองได้เลยนะคะ
But I've always feared the dark. Now I see violet, I can feel your silence. You always feel so far when your stars have burnt out and your heart makes no sound. I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky.
50 บาทเอง
ถูกมาก
เท่าไหร่นะ
10 บาทได้ตั้งเยอะ ตอนนี้เรามาถึง สะพานแล้วนะครับ สวยมาก
You're the night sky trying to make me see your stars. But the dark gets so lonely. Now I see violet, I can feel silence. In the dark's all that I see. And your stars have burnt out.